Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศาลอนุมัติออกหมายจับกลุ่มบริษัทเอกชน ใช้เอกสารปลอม ฮั้วประมูลขายรถซ่อมบำรุงทางให้อบจ.จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 ได้อนุมัติหมายจับกลุ่มบริษัทเอกชนที่เข้าร่วมการประมูลการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางครั้งที่ 1 และ 2 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เมื่อปี 2555 ในความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอมและตกลงร่วมกันเสนอราคาหรือฮั้วประมูล ซึ่งบริษัทที่โดนศาลอนุมัติหมายจับนั้น คือบริษัทคู่เทียบประมูลทุกรายที่เข้าร่วมการประมูลการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางกับอบจ.สงขลา เนื่องจากได้ร่วมกันกระทำความผิดกับผู้ชนะการประมูล เป็นเหตุให้อบจ.สงขลาได้รับความเสียหาย ก่อนหน้านี้นายนิพนธ์บุญญามณี อดีตนายกอบจ.สงขลา ชะลอการจ่ายเงินให้ผู้ชนะประมูล เพื่อรอคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ศาลปกครองสูงสุดก็ได้พิพากษาให้อบจ.จังหวัดสงขลาจ่ายเงินให้แก่บริษัทที่ชนะการประมูล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ